สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคนรักโลกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศไปสัมผัสกับธรรมชาติที่สมบูรณ์ในผืนป่าชุมชนที่บริเวณคุ้งบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งในขณะนี้ครับเป็นที่ชื่นชอบที่นิยมของนักปั่นจักรยานกันครับ
พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าตั้งอยู่บริเวณอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการด้วยมีลักษณะคล้ายกระเพาะอาหารจึงทำให้ใครๆต่างเรียกพื้นที่นี้ว่ากระเพาะหมูซึ่งกระเพาะหมูขนาดใหญ่แห่งนี้มีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบจึงดูคล้ายเกาะกลางน้ำโดยมีเนื้อที่ครอบคลุมถึงหกตำบลได้แก่ตำบลทรงขนองตำบลบางยอตำบลบางกระสอบตำบลบางน้ำผึ้งตำบลบางกอบัวและตำบลบางกระเจ้าในเขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการถือเป็นป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ขนาดใหญ่เต็มไปด้วยพันไม้หลากหลายชนิด และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นิตยสาร Times ได้ยกย่องให้เป็น The Best Urban Oasis of Asia จึงทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่กำลังเป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานซึ่งผู้ที่จะพาเราไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติในวันนี้ก็คือคุณกุลสาธิตานุรักษ์หรือที่หลายๆคนเรียกว่าลุงกุลประธานชมรมจักรยานรักบางยอและเป็นผู้เชี่ยวชาญเส้นทางจักรยานในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าค่ะ และตอนนี้นะคะอำก็มาอยู่กับคุณลุงกุลแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านของคุณลุงแล้วก็ยังเปิดให้เป็นศูนย์บริการข้อมูลท่องเที่ยวด้วยจักรยานอีกด้วยนะคะ
ครับ ศูนย์บริการข้อมูล ครับครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณลุงหันมาสนใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการขี่จักรยานท่องเที่ยวนี่เริ่มมาได้ยังไงอะคะ
อ่า ครับ ครับ ก็ข้อสำคัญก็คือลุงเป็นคนท้องถิ่นในนี้
ค่ะ
นะแล้วอ่าก่อนที่ ลุงจะเกษียณมาเนี่ยลุงก็เคยขี่จักรยานอยู่กับชมรม แถวแถวศรีราชาเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เคยขี่แข่งขี่ท่องเที่ยวอะไรมาคือก็จักรยานก็แทบจะว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลุงนะ
อื ม ค่ะ
ในเมื่อเราเกษียณออกมาอยู่ว่างๆแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ค่ะ
ก็มีหน่วยงานจากรัฐเข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวใน ในถิ่นนี้ถิ่นที่ลุงอยู่ลุงก็เออถือโอกาสนี้แหละ
ค่ะ
ตอบแทนสังคม
ค่ะ
นะก็เขาก็ให้ สร้างเส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวในกระเพาะหมู
ค่ะ
ลุงก็ทำไว้สามเส้นทางนะก็เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างตามแผนที่เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยสามเส้นทางก็ รอบกระเพาะหมูเราเนี่ย เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่
อืม
นะ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ถ้าถ้าคิดเป็นตารางกิโลเมตรก็ประมาณยี่สิบตารางกิโลเมตรนะประมาณนั้นนะ
ค่ะ โหค่ะ
อ่านะ
ค่ะในพื้นที่กระเพาะหมูหรือว่าคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยนะคะมีจุดเด่นหรือว่ามีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อ่าก็เนี่ยมีอ่าทาง นักสำรวจแล้วก็นักวิเคราะห์วิจัยเข้ามาเนี่ยว่าคุ้งบางกระเจ้าเนี่ย มีศักยภาพเหมาะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้น ต้นไม้นะแล้วก็
ค่ะ
พืชพันธุ์แล้วก็ สัตว์ บกสัตว์สัตว์น้ำซึ่งมันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะเขาก็มาวิเคราะห์วิจัย
ค่ะ อืม
แล้วก็ น่าจะโปรโมทให้เป็นการท่องเที่ยวด้วยจักรยานหรือว่า อาจจะเดิน ชมวิถีชีวิตชาวบ้านหรือ ต้นต้นหมากรากไม้ซึ่งมีหลายสายพันธุ์มากในนี้นะนะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ถือว่ามีความเหมาะสมมากๆเลยทีเดียวด้วย
ก็คือใกล้ชิดกับธรรมชาตินะยิ่งโดยเฉพาะจักรยานเนี่ย
ค่ะ
บางคนน่ะ อิงแอบกับธรรมชาติเลยโดย <laughs> ขี่ไปตามท้องร่องเนี่ยบางคนก็ตกไปในท้องร่องนั่นแหละก็ถือว่าอิงแอบกับธรรมชาติจริงๆมีและมีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะใน อ่าทีนี้เส้นทางจักรยานที่คุณลุงบอกเนี่ยนะคะก็คือทำไว้ทั้งหมดสามเส้นทางด้วยกันใช่ไหมคะแต่ละเส้นทางเนี่ยก็จะมีระยะทางความไกลใกล้ต่างกันทีนี้วันนี้เนี่ยแอมก็อยากจะให้คุณลุงพาไปเส้นทางจักรยานที่มีแบบธรรมชาติเยอะๆอะค่ะแอมจะไปตรงจุดไหนดีอะคะ
ครับ อ่าจะ อ่า จะ อ่า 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 คือก็จะเป็นเส้นทางก็เรียกว่าชุมชนป่าบางน้ำผึ้งอ่ะนะ
อืมค่ะ
อ่าก็จะเป็น ทางเลียบคลองบางน้ำผึ้งซึ่งเป็นที่ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอ่ะอยู่อยู่อยู่ปลายปลายคลองต้นคลองก็คือออกแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อ่า ค่ะ
เส้นทาง ตลอดคลองเนี่ยก็จะมีทางจักรยานให้เราขี่แล้วก็
อืม
มีสวนป่าซึ่งเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพท่านด้วย
ค่ะ
จะเป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุดในกระเพาะหมูก็ว่าได้อ่าเดี๋ยวไปดูครับครับ
โอ้น่าสนใจ นะคะอยากจะไปเห็นแล้วเดี๋ยวให้คุณลุงพาไปดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะคุณลุงคะปกติแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เขามาขี่จักรยานเนี่ยนะคะเขาเริ่มต้นที่จุดไหนอะคะ
อ่า ครับ ถ้าตามแผนที่มันก็ต้องเริ่มต้นจากใต้สะพานภูมิพลแล้วก็ฟินิชที่ใต้สะพานภูมิพล
อ๋อก็คือวนรอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ เป็นวนรอบเป็นวงกลม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอามาที่บ้านคุณลุง
อ่าครับก็เลยอ่าถือโอกาสสตาร์ทจากนี่ก็ได้
นะคะ เพราะว่ามีบางคนเขาก็มาที่นี่เหมือนกัน
เหมือนกัน อ่าส่วนใหญ่ก็จะมาสตาร์ทที่จากบ้านลุงนี่แหละเพราะว่า
อืม
อ่าพวกที่จักรยานที่ปั่นมาก็อย่างน้อยๆก็ต้องผ่านมาจากจุดใต้สะพานภูมิพลแล้ว
อ๋อแล้วก็เขาก็จะมาให้คุณลุงเป็นไกด์ด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยมาขอข้อมูลแล้วก็ให้คุณลุงพาไป
ถึงเข้ามาถึงบ้านลุง อ่าใช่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  อ่าใช่ อ่าใช่
นะคะ
ลุงก็จะบอกเขาว่าจริงๆมันเริ่มจากนู่นก็ได้แต่ว่าครั้งต่อๆไปถ้าเขามีเพื่อนฝูงหรือก็มาใหม่ก็อาจจะเริ่มที่นู่นก็ได้อ่าใช่
อืม อ่างั้นเดี๋ยวให้คุณลุงพาไปเลยดีกว่านะคะ
อ่าครับครับเชิญเลยครับอะไรออกเลยครับอ๋อครับ
ให้คุณลุงนำไปเลยค่ะ
อย่างนี้นะ
โอ้โห
อ่าเนี่ยเป็น
นี
สวน่ป่าชุมชนบางน้ำผึ้งนะ
ค่ะ
แล้วที่เห็นต้นไม้ที่ปลูกนี่ต้นใหญ่ๆนี่คือต้นตีนเป็ดน้ำนะจะเห็นลูกมัน ลูกมันเวลาแก่เนี่ยเข้าไปทำโมบายอ่ะเป็นตุ๊กตุนืตุ๊กตาอะไรได้
อ ม ค่ะ แล้วอย่างต้นไม้พวกนี้ที่เอามาปลูกกันอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
คือมีใครมาใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ไหมหรือว่าเราปลูกเอาไว้เฉย
อ่า ไม่ไม่ อ่าเราเราปลูกไว้เพื่อเพื่อจะอนุรักษ์พันธุ์มันไว้ไงแล้วก็แล้วก็เก็บไว้ให้เป็นป่าเป็นสร้างฟอกอากาศอ่ะพูดง่ายๆอ่าฟอกอากาศให้กับชุมชนในนี้แล้วก็ทางฝั่งกรุงเทพได้ด้วย
ๆค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่มีการตัดโค่นเป็นเด็ดขาดนะเป็นอ่าเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพท่าน
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเมื่อสร้างสวนป่าขึ้นมาท่านก็มีโครงการจะทำทางจักรยานเพื่อให้
ค่ะ
รอบๆชมอ่า เส้นทางในในสวนป่าชุมชนนี้ได้
ค่ะ
อ่าเนี่ยอย่างทางเนี่ยอ่าก็มี ผู้มาสนับสนุนก็ทางโรงไฟฟ้าพระนครใต้จากทางด้านฝั่งนู้นฝั่งสำโรงก็
อ๋อ ค่ะ
มาออกงบประมาณแล้วก็สร้างให้
อืม
นะก็ดูแลโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเด็กนักเรียนและก็ชาวบ้าน
ค่ะ
ร่วมกันเราก็จะอนุรักษ์ไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
อา ค่ะ
ให้มันยั่งยืนคือจะไม่มีการตัดทำลายเป็นอันขาด
เออ ค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวไปต่อนะคะ
ครับครับเชิญ
ข้างหน้าให้คุณลุงพาไปดูอีก
ใช่
<chuckles>
อ่านี่นี่คือต้นลำพูนะเนี่ยต้นลำพูต้นนี้จะใหญ่มากรู้สึกจะใหญ่ ใหญ่ก็อย่างน้อยๆก็ติดอันดับสามของในพื้นที่นี้แหละนะเราก็เรียกเป็นต้นปูต้นหญ้าไอของลำพูอ่ะ
ต้นนี้เหรอคะ ต้นใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยนะคะโอ้โห
อ่าต้นลำพูเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะต้นลำพู
ต้นใหญ่ขนาดนี้ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า อันนี้ไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปีอะผมว่านะ
อืม
แล้ว ลำพูต้นใหญ่เนี่ยก็กลางคืนเนี่ยก็จะมีหิ่งห้งหิ่งห้อยมาอาศัยอยู่
อืม ค่ะ แล้วในป่านี้มีต้นลำพูเยอะไหมคะ
โอ้เดี๋ยวเข้าไปเป็นดงเลยเป็นเป็นป่าที่เขาปลูกใหม่แต่ไม่ใช่ต้นใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้โห ค่ะ
ในในป่าชุมชนพื้นนี้ก็ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะ
ใหญ่สุดอ่า นี่นะคะ
ที่ที่เห็นลูกข้างบนเนี่ยลูกอะไรพอจะทราบไหม
เหมือนผลไม้เลย
เออเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งอันนี้แหละเป็นลูกตีนเป็ดน้ำนะเนี่ยอย่างที่ตกมาเนี่ยเวลาแก่ๆมันก็จะกลายเป็นต้นนั่นนะ
ค่ะ อ๋อ นี่ขึ้นมาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า อ่านั่นนะเป็นเป็นนั่นอันนี้คือผลของมันเนี่ยถ้าลูกใหญ่ๆเนี่ยจะมีเด็กหรือคนที่ว่างงานเนี่ยมาเก็บเป็นอาชีพได้นะอย่างเงี้ยส่งเขาลูกสี่ห้าบาท
ค่ะ อ้าวโหสี่ห้าบาทเลยเหรอ
จะอ่าเขาจะเอาไปทำโมบาย
ค่ะ
นะไปต่อแข้งต่อขาเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาได้นะ
ใช่โอ้อำเคยเห็นก็คือเป็นลูกอันนี้นี่เอง
อ่าเป็นปีอ่าเนี่ย อ่าเนี่ยเอาไว้ดูไปศึกษาได้
เหรอคะ
เนี่ยเวลานั้นเขาจะไป เลาะเอาเปลือกนี่ออกแล้วก็
อ่า
เอาแปรงขัดๆแล้วก็ตากแดดพอตากแดดแล้วมันก็จะแห้งเป็นอย่างนี้
นี่ โอ้โหนี่
ส่งก็ มาถึงเนี่ยทางมรกตแล้วนะแล้วก็
โอ้ ค่ะ
คลองที่เห็นนี่ก็คือ อ่าเป็นชื่อของตลาดน้ำก็คือคลองบางน้ำผึ้งเป็นที่มาของชื่อตลาดน้ำอ่าเนี่ยคือคลองบางน้ำผึ้ง
ค่ะ
แล้วตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยประวัติความเป็นมา สมัยก่อนเนี่ยตามต้นไม้เนี่ยจะมีรังผึ้งเยอะ
อืม
นะชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าบางน้ำผึ้งอ่า
อ๋อนี่คือที่มานะคะแล้วคลองอันนี้มันไปถึงไหนยังไงบ้างอะคะ
อ่าที่มาของชื่อ อ่าถ้าคลองนี้ถ้าไปทางหน้าเราเนี่ยก็จะไปออกตรงแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะก็คือเวลาเราขี่จักรยานแต่เริ่มต้นทางเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่า
อ่า จ้า เนี่ย อ่า
จบเส้นทางท่องเที่ยวจักรยานของสวนป่าชุมชนบางน้ำผึ้งแล้วใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวคุณลุงจะพาไปที่ไหนต่อคะ
เนี่ยของ อ่าจาก อ่า ใช่ใช่แล้ว อ้าวก็เดี๋ยวไปสวนศรีนครเขื่อนขันธ์กัน
โอ้โหรีบไปเลยดีกว่าค่ะ
นะโอเคครับจ้าโอเคครับ